เจ็ดคน มีอยู่คนหนึ่งที่สวดไม่ได้แล้วเป็นแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ เอามือออกลูก
สิ่งต่าง
อันนี้เป็นน้ำพลังพีระมิด น้ำมโนธาตุ เดี๋ยวสิ่งที่ไม่ดีในตัวเขาจะค่อยๆออกไป เขารับพลังที่ไม่ดีเข้ามาที่บอกอะ เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าอ่ะให้ให้ออกเสียงให้ อันนี้ให้เห็นเองกับตานะคะ ว่า
สงสัยวันนั้นเธอก็ใจสั่นแล้วแบบ
นี่แหละเจอปโตเมตัง
เขาบอกวันนั้นเขาเกือบล้มเลย
ค่ะ
วันวันที่สวดอะ
ค่ะ นี่ไงที่ที่บอกว่าเป็นคาถาที่ยมพบาลให้มา องค์อินให้มา เป็นการชุมนุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ใครที่ท่องคาถาเนี้ยคนนั้นจะรอดพ้นจากภัยทุกอย่าง อันนี้ถ้าคนที่มีของที่ไม่ดีอยู่ในตัวคาถานี้จะต้องขจัดออกไปก่อน นี่เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ แล้วทุกคนต้องกล้าหาญที่จะที่จะรับว่าคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์จริง ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องเข้ามาในนี้ แล้วเข้ามาในนี้นะเจอของดีทุกคนเลย เขาโดนของมา
อยู่ดีๆ
อยู่ไม่ได้หรอก คุณไม่ต้องเอายาอะไรมารักษา รักษาไม่หาย เหมือนเหมือนเหมือนพ่ออ่ะ คุณจะไปฉีดยากินยาไง คุณก็แป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็กลับมา
ไม่หาย
ไม่หาย <laughs> คุณต้อง ตอนนี้ให้อธิษฐานจิตเอาเองว่า จะมาทำบุญอะไรในนี้ ไม่ต้องมาบอกอาจารย์ ให้สัญญากับตัวเองแล้วให้ซื่อสัตย์ต่อใจของตัวเอง ตอนนี้อาจารย์จะสร้างมหาพีระมิดเนี่ยเก้าสิบเก้าองค์ องค์หนึ่ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทำ เพราะว่าแต่ละคนกำลังไม่เท่ากัน คุณจะร่วมเก้าบาทก็ได้ในองค์นั้น บาทเดียวก็ได้ พีระมิดนี่เป็นบุญไถ่ชีวิตสำหรับโรคภัยไข้เจ็บ คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บต้องมาร่วมสร้างตัวนี้นะ แต่ส่วนคนที่อยากจะปลดเปลื้องความทุกข์ทางปัญญา จิตไม่หลุดพ้นก็ต้องสร้างสถานปฏิบัติธรรม สร้างห้องน้ำอะไรพวกนี้
เมื่อวานนี้อาจารย์เพื่อนไปกับเพื่อนด้วยกันแล้วก็เอาให้เขาดูตั้งใจจะเอา หนังสือหนีกรรมให้เขาดูแต่เขาดูเขาดูแล้วเขาเขาก็เอามาใส่กระเป๋าเราเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เนี่ยเราจะให้เขาดูเขาเขาบอกเขาไม่สนใจคือเขาไม่สนใจยังไม่ทันออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกเขากับหลานเขาขับรถไปชน เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วแหละ
แล้วแล้วคราวนี้เขาจะหาย นี่นี่เมื่อกี้ไม่ได้จับเวลาเนาะ
ตัวเย็นแล้ววิตัวเย็นด้วย
เอาเขาถามเขาว่าอยากหายวันนี้ไหมอะอยากหายก่อนออกไปจากที่นี่ไหม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อาจารย์พูดนะ
จ้ะ
แต่อาจารย์ไม่ใช่ผู้วิเศษบอกก่อน แต่เพียงแต่ว่า เราสื่อกับท่านได้เท่านั้นเองอ่ะหนูลุกขึ้นมาลูกแล้วหนูเล่าว่าหนูเป็นยังไง
เอาค่อยๆลุก อืมโอเค
หายไข้ยัง
ตัวเย็นแล้ว
หน้าตาสดชื่นขึ้นมา เมื่อกี้เป็นไงลูกเล่าสิ
มันมันมึนเลย
มันเริ่มตั้งไงมึนพออาพออาจารย์เอานี่ให้
หน้ามืด ก็หยิบมาสักแป๊บหยิบได้ประมาณนี้แล้วก็เอาลงมามันก็เริ่มมึนๆแล้ว
ฮะ
แล้วแป๊บหน้ามันก็เริ่มมืด
หน้า
แล้วหนูคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูมันคืออะไร งงไหมลูก
งง
งงแต่ตอนนี้หนูดีขึ้นใช่ไหมลูกไข้ดีขึ้นยังไข้
ดีฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มีไข้เลย
นั่งนี่ดูเนี่ยมันจับเนี่ยเมื่อกี้ตัวเย็นนะ
เชื่อยังว่า เชื่อยังอ่ะพ่อมาจับสิอาจารย์ไม่จับพ่ออาจารย์ไม่รู้
เมื่อกี้
อืม เมื่อกี้ตัวเย็น
เอ้ ย จัดจัด
อ่านี่นี่คือมีศรัทธามาไงเมื่อศรัทธามาแล้วคือพ่อแม่ได้มาทำบุญในนี้ก่อนเอาอาหารมา คือส่วนมากผู้ที่มาทำบุญก่อนแล้วเป็นมาอย่างเงี้ยท่านจะนี่คือ มาทำบุญมาสงเคราะห์กับเนื้อนาบุญที่ถูกต้องนะคะปาฏิหาริย์และผลบุญจะเกิดทันที นะคะนี่ไม่ใช่อาจารย์อุบลไม่ได้ช่วยอะไรหนูนะลูกนะแต่อาจารย์อุบลแค่สื่อขอบารมีเบื้องสูงที่บอกมาทั้งหมดน่ะ ถ้าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกพระอัครสาวกเสด็จพ่อองค์อินทร์พระพรหมเทพพรหมเทวดาท้าวมหาราชทั้งสี่พญายมราชนายนิรยาบาลและท่านดาตาจินินพระอาจารย์รัตน์รัตนญาโนนะคะครูบาอาจารย์คนแรกก็คือหลวงพ่อเสงี่ยมโอภาสีทั้งหมดนี้คือการชุมนุม เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาเอาของที่ไม่ดีออกไป บางอย่างเนี่ยเหตุผลทางการแพทย์อธิบายไม่ได้เนี่ยเป็นไข้มาใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นอาจารย์อุบลเป็นผู้วิเศษไม่ใช่อาจารย์นั่งอยู่เฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรหนูเลยแค่เอาน้ำมโนธาตุของพระอาจารย์รัตน์รัตนญาโนฉีดพ่นนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์จริงๆเหมือนที่ลูกชายอ่ะหมอบอกว่าจะตายคืนนี้แต่ลูกหายหาแผลไม่เจออะไรไม่เจอ
ได้ดูได้ดู
ได้ดูเทป
ค่ะค่ะ
ออกอากาศเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะแล้วนี่ก็เนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> ที่จริงเตรียมฟ้าทลายโจรจะให้หนูกินแต่จะให้หนูสวดนี่ก่อน
อ่ะ
อันนี้แหละเป็นตัวเช็คว่ามีสิ่งที่ชั่วร้ายติดตัวเรามาไหมคราวนี้ลองสิลูกหนูสวดสวดได้ไหมลองว่านะโมสามจบดังๆสิ
จะสวด นะ
นะโมตัสสะก่อนลูก
จะ นำลูกก็ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หาหาอาจารย์ผู้ชายเลย
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปะโตเมตัง
ว่าเอาไม่ดู
ปะโตเมตัง
หลังบ้าน
ปะละชีวินัง
ปะระชีวินัง
สุขะโตจุติ
สุขะโตจุติ
จิตตะเมตะ
จิตตะเมตะ
นิพพานัง
นิพพานัง
สุขโตจุติ
สุขะโตจุติ
อ่าพอแล้ว เขารู้แล้วว่าเขาสวดได้เมื่อกี้เขาสวดไม่ได้ เพราะว่าพวกที่มาจากนรกเนี่ยเห็นอันเนี้ย จะกลัว พวก พวกสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานวิญญาณที่มาทำร้ายเราทั้งหลายเนี่ย เขาจะไม่ให้เราสวดได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่เราสวดเขาจะอยู่กับเราไม่ได้แต่ที่เราสวดไม่ได้เพราะเขาอยู่กับเรา <laughs> เหมือนพ่อก็เหมือนกันไอ้ที่เราเป็นทั้งหลายเนี่ย นะคะคือสิ่งที่ไม่ดีมันมาอยู่ในตัวเราเราก็เป็นแบบเนี้ยนะก็คือนี่แหละคือเจ้ากรรมนายเวรนะเจ้ากรรมนายเวรมันก็คือวิญญาณ มโนธาตุที่เสียหายที่ชั่วนี่พอมาเจอมโนธาตุที่ดีเข้าไปอะ ทุกอย่างก็เข้าไปแทนที่กัน มีความสุขแล้วให้มาสร้างบุญในนี้ไม่ต้องมากแต่ใช้กำลังใจที่มาก
ผู้ว่าเมื่อกี้คุยท่านคุยถึงท่านไปบริจาคที่ที่นู่นที่นี่เลยบอกกับท่านมาที่นี่ท่านท่านสนใจเดี๋ยวท่านจะมาเจออาจารย์
ฮะ นี่เป็นไข้มาเราถามพ่อแม่เขาอาจารย์บนไม่ใช่หมอนะคิดได้ยังไงว่าจะหาย ตอนที่ตอบมาตอบจากใจจริงป่ะ ถ้าไม่จริงก็จะไม่หาย ตอนนี้หายแล้วใช่ไหม เราเล่าเองสิว่าตอนที่มา ก่อนตอนที่มาถึงกับตอนนี้ต่างกันยังไง
เมื่อกี้บอกไม่ลง เขาบอก
กลัวใช่ไหม
ไม่รู้เขาบอก
หนูกลัวใช่ไหม
ลงมัน
เอาบอกมาบอก
ไม่เป็นไรพูดได้
อาจารย์รู้หมดแล้วว่าเพราะอะไรหนูถึงไม่อยากลงแต่อยากให้หนูพูดตอนแรกอาการเป็นไงคะ
ไม่ไหวเลยคอก็แข็งเนี่ยสองข้างแข็งแถบแบบเนี้ยหมดหมดแถบ
ทุกอย่างแข็งหมดทั้งตัวค่ะ
ที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเหรอคะแข็งหมดเลยเหรอคะ
เลยจ้ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะแข็งหมดเลยกระดุกกระดิกไม่ได้ใครก็ถูไม่ได้เลยอ่ะ
แข็งแบบทำอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว
กระดูกกระดิกไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยจ้ะ
วันนี้หน้าตาสดชื่นเนี่ยคุณยายนี่ไงฉับพลันนรังสีบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ยแรงมาก
อ๋อ อ๋อ
บอกหนูว่าไม่ไม่มีความสามารถอะไรหรอกหนูต้องขอบารมีพระพุทธเจ้าอย่างเดียว <laughs> กับเทพพรหมเทวดา
เขาบอกเมื่อคืนเป็นไรไม่รู้รู้สึกสบายจังเลย ก็เลยบอกแม่เมื่อคืนแหละอาจารย์น่ะ
<laughs>
แหมดีใจใหญ่เลย
นั่งให้แม่แล้วขอให้แม่ด้วยแหละ
มุทนาตาธุ
สาธุ คุณยายหน้าตาสดชื่นมากเลยเนี่ย โอ้คุณยายอุตส่าห์นะสละให้คุณวิภาน่ะไปช่วยอาจารย์ทั้งๆที่คุณยายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
หนูอยากไปเผื่อแม่จะดีขึ้นบ้างเห็นประวัติ
มันสายแต่แล้วก็ว่างี้นะ
หมอเหรอคะมันสายแล้ว
แล้ว เขาว่ามันสายแล้วตอนนี้
เหรอคะแล้วเขาบอกคุณยายเป็นโรคอะไรคะ
อยู่ๆหมอเมื่อวานหมอบอกสายวันนี้หมอไล่กลับบ้านไม่เข้าใจ
อ้าวเวลาที่เวลาที่พระพุทธเจ้าท่านจะรักษาให้ใครอ่ะก็จะให้หมอ จนปัญญาจะเป็นจนกระทั่งนี่นี่คือแผนของเบื้องบนนะ แล้วไม่งั้นหมอจะไม่ยอมรับไงหมอก็จะคิดว่าที่คุณยายหายเนี่ยเป็นผลการรักษาของหมอแต่หมอพูดออกมาเองว่ามันสายซะแล้ว
สายก็ว่ารักษาไม่ได้โรคก็ไปชี้ไอ้ไอ้นู่นไอ้ไอ้ไอ้อ้อยคนเฝ้าไข้
ไม่ต้องมาโดนดุพี่สาว
ค่ะ
ไอ้คนนั้นน่ะก็บอกว่าไอ้คนนั้นน่ะอ้วนก็ทำตัวให้ผอมอยู่
ก็โดน
แล้วแล้วเขาว่าที่คุณยายเป็นเนี่ยเขาว่าเป็นอะไรคะคุณยายเป็นโรคอะไรคะ
ก็รับมา
เกาแล้ว
เกาต์
เขาว่าเป็นเกาต์เป็นไอ้กระดูกข้อกระดูกเสื่อม
ฮะ แต่สายไปซะแล้ว
สาย
ก็บอกสายรักษาไม่ได้แล้วสายไปแล้วเขาก็
ก็บอกถามคุณหมอเดินได้ไหมเขาบอกไม่ได้ทุกอย่างก็ไม่ได้แล้ว
พูดแค่นี้แล้วไปสนใจนู่นอ้อยนู่น
ไม่เป็นไรหมอรักษาไม่ได้แต่ว่าบุญจะรักษาคุณยายขอให้คุณยายเชื่อมั่นแต่คุณยายต้องเชื่อด้วยนะ
เขาก็ไม่
เชื่อเชื่อค่ะ
ถ้าถ้าคุณยายเชื่อเรื่องบุญเรื่องบารมีของพระพุทธเจ้าเพราะคุณยายนับถือพระพุทธเจ้า
เชื่อ ค่ะ
นับถือเอ่อพระอรหันต์เทพพรหมเทวดา ท่านจะรักษาคุณยายจริงๆ
ค่ะ
จะรักษาในกรณีที่หมอเขาไม่เอาแล้ว เหมือนหลวงพ่อเสงี่ยมอ่ะหมอก็บอกว่าสายเกินไปแล้วเหมือนกัน หลวงพ่อก็รู้ตัวว่าหลวงพ่อเนี่ย
ไม่ต้องสาย
คือสั่งลาแล้ว สิ่งที่คุณยายพบเจอเนี่ย ก็ให้คุณยายรู้ด้วยตัวเองว่า หมอเขาก็หมดปัญญาแล้ว
หมดปัญญาแล้ว
ค่ะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่หมดสิ้นปัญญา ท่านรู้ว่าวิบากกรรมของมนุษย์เนี่ย คือทำอะไรมา และถ้าเรารู้เรายอมรับในกฎแห่งกรรมว่าเราได้เคยทำบาปทำกรรมมาจริง ใจของเรายอมรับ
จ้ะ
แล้วขออโหสิ
ยอมจ้ะ จ้ะ
ขออโหสิกับเจ้ากรรมนายเวรแล้วขอบารมีท่านช่วย
จ้ะ
เพราะบุญเราไม่พอหรอกคุณยาย
จ้ะ
บุญหนูก็คงไม่พอนะคะ ที่หนูบำเพ็ญมาเนี่ย แต่หนูบำเพ็ญมาเพื่อที่